เอาเร็ว
เกียดสามขาพ่อพี่น้อง
เออ
ก็เกิดมาเพิ่งเคยเห็นมีเลขบ่เนาะ
มันนะ ไงท้องมึงดู
เก็บบ่หวาดบ่ไหวจ้ะอุ้ยบึ้งบึ้งบึ้ง
เยอะ สวัสดีจ้า สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกๆคนเลยเด้อจ้า
สวัสดีจ้า
แม่น้องเจนายสิพามาเก็บเห็ดอีกเลยเด้อจ้าหลังที่ไม่ได้มานานฝนตกเนาะน้องอิ๋วเนาะ
แม่นจ้ะ
แต่น้องอิ๋วเขาไปคู่มือเนาะ
ไปคือมืออังอยู่หาไปตกปลาไปทุกอย่างว่าพี่น้องจ๋ามื้อนี้พากันมาเก็บเห็ดนี่จ้ะนี่น้องอิ๋วเก็บมาแล้วหน่อยนึงบัดนี้ก็สิพาพี่น้องมาเก็บกันต่อเพื่อพี่น้องจ๋าไปนี่กองปาล์มเฮาบ่อึดบ่อยากเฮ็ดขานางแบบเฮ็ดฟางปาล์มจ้ะไปไปรุ่นนำกันจ้ะ
ไป มึงดอกเอ้ยนี่
มีแต่ดอกใหญ่ๆยับมาตะก้องยับมา อืม ดอกงามๆทางกูแม่นเบิดเลยพ่อพี่น้องจ๋าโอ้ยเปิดตามบ่ได้มาหลายมือเบิ่งแม่พ่อพี่น้องจ๋า
อุ๊ย
เฮ็ดบานปะไหม
ฝนตกทุก
บ่ต้องห่วงเฮ็ดชนิดนี้มันบานปะอยู่แล้วเพราะว่ามันขึ้นมือเดียวมันมีชีวิตหนึ่งวัน
อืม
ที่เหลือมันก็บานถ้าเราเก็บบ่ทันมันก็บานปะเฮาเบิด
นี่ ดอกน้อยอยู่
เฮ็ดถั่วก็เอาบ่
เอานี่ดิ
เป็นก้อนเป็นกลุ่มเออนั้น
เอาไปพัด เอาเก็บแต่เห็ดนี่อยู่
ไปฝุ่นป๊าดฝุ่นเป็นก้อนอยู่คุณแม่
พี่อยู่นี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 ่
อุ้ย งามขนาดเลยพ่อพี่น้อง
มาพี่มาพี่
อุ้ยพี่พี่พี่ งามเพลงนี่เอาเอาแต่ข้างล่างไปแล้วขึ้นไปจ้ะ
เก็บจากใดบ้าง
เอาเลยเอาเลย
ขึ้นเลยปะ
นะอุ้ยงามขนาดหมูนี่พ่อพี่น้องเต็มซิปไห่ซิป หุ่นโอ้ยมันใหญ่เมื่อแหละเนาะมันงามขนาด เออเขาเก็บออกเป็นดอกน้อยๆที่เขาย่างไกลเอ้ยขับรถไกลมากับสิใหญ่ทัน
ใหญ่เลย
พอดีพุ่นแหละพ่อพี่น้อง ถ้าเก็บก็จะเซ็กซี่หน่อยนะ
อืม
นี่นะ <laughs> พุ่น ดอกใหญ่
ไป
อิ๋ว เอาเร็ว มาเบิ่งสิ เจอแล้วบัดนี้อู้พี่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  อู้เห็ดฟาร์มพ่อแม่พี่น้อง
อืม
โอ้ยพี่
เป็นจังไหน
นั่นน้องอิ๋วมาก็เจอนี่ ใส่อันนั้นบไดย่างมาค่ะว้าย
อืม
อุ้ยบานหมด เสียดายพี่ ป้า
มันเจอจากไหนก่อน
ดผุนผุนแม่นหมดเลยผุนผุนยาวไป
เอาทางพี่ก่อน
เออ
นี่ก็เป็นพี่ดิ
นี่นี่
นี่ นี่ดิ นี่
เอา เอาเลยเอา
อืมเก็บได้ปะ
ดอกใหญ่เนาะ เอามายามนี้มันก็
โชคสิเป็นของเอ้ยเห็นว่าเอ้ยย่างมาเอ้ยเจอเลย
ดอกงามๆยาวเข้าไปข้างใน
เอาอีเก็บตรงนั้น
เออบ่คิดว่าสิมาเจอได้นี่เพราะพี่น้องเห็ดฟางปาล์มนี่เพราะว่าช่วงนี้ก็สิเป็นเห็ดบานค่ำขึ้นเนาะจ้ะ ถ้าเห็ดบานค่ำขึ้นเห็ดฟางปาล์มเพิ่นสิบ่ค่อยขึ้นนี่จ้ะแต่ว่าอันนี้คือแบบ
เคยได้แล้ว ไม่ค่อย
คือแบบเพิ่นในนี้ รักขึ้นอุ้ยสามดอกนี่งามแฮง สิได้หมดแล้วบ่อันนี้ซุปลุกปะนี่
บสุรูปละ
มันเน่าแล้วเสียเลยจ้ะ โอ้ยได้เห็ดปาล์มแล้ว
นี่เฮ็ดพานางแบบ
ไป
อืม
โอ้ย สะใจจ้ะ อ่ะ แม่นเบิดทางไป เอาเอาสองดอกนี่บ่
อืม เก็บมาแตงหลายขนาดนั้น
ตัวเล็กห่างๆกันถึงเก็บเอาไปนะ
อืม
ไปเป็นก้อนๆ
นี่
ดอกใหญ่อันนี้
เอ้ยเราว่าเฮ็ดปวกคือได้นี่
แล้ว
บึ้งไหมอืมเฮ็ดปวกหัวดำได้เลยได้นี่
เพิ่นเก็บกันอยู่ได้ช่วง
แม่น
โอ้ก็บ่เจอให้เฮาจักหมู่เลยเนาะ มาเก็บเห็ดปาล์มแต่เจอเห็ดปวกหัวดำ
ขึ้นแล้ว
อืม
ก็เก็บเถอะ
ไม่ยัง
ใกล้ถึงเวลาเลยดิ
ถึงเวลายัง
ฝนตกหะดิ
อ๋อ อุ้ยพี่พี่พี่
เหตุผลที่บ่ได้มา
พี่พี่ นี่เก็บเอาพี่
ปุ่นน่ะ
ดอกนี้ ป๊าดหนู ขา
นี่คงสีขึ้นเลย
เอาขึ้นไป ทางนี้ไม่ได้ใส่เกลือบุดมดขึ้น มดเจาะ ของหวาน
ไป ลงข้างล่างแล้วของหวาน
<laughs> มดเข่าไปเจาะของหวาน
ของหวาน
เออไม่ได้ใส่เกลือบุดเนาะมดเข่าไปเจาะของหวาน
งามขนาดเลยยูซี่โอ้มาสุดเลย
ใส่ถุงมือขาไหมนะ เอาไปเอาตรงมุม โอ้ยแต่งาม
เบื้องนี้นะที่เพิ่นเน่าเมื่อวานนี้เนาะอยู่ สะออนมาคักเลย
เป็นกลุ่มอยู่เนาะ
ต้องได้อีกอีก ปาดเหยียบน้ำใส่กัน
พี่เขา โอ้ยบังสองดอกอ่ะ อุ้ยขาวงามมากนะโอ้ยตาเราจะขึ้นไปร้องเพลงนะคุณทาง
บ่มีหยังเลยถึง
โอ้ยเบิ้งเบิ้งเบิ้ง
อืม
โอ้ย โอ้ย งามขนาดนี้ เจ้าของช่องยู่รถอยู่จ้ะ อ่า สะออนดอกใหญ่
สี่ดอกปึ๊บ
แม่ไม่เข้าคน
ไป ป๊าดอยู่ พูดแค่นี้ทางนี้
ฮะ
ทางที่ยาวไปเลย
เป็นของเป็นก้อนอยู่ แม่นหมด
ติดต่อเบิด
เก็บบ่บาดบ่ไหวพอพี่น้องโอ้ยย่างไปกองใดก็เลยเพิ่นก็สิอยู่เป็นกองเป็นกองแล้วจ้ะ กองไผกองมันแต่ละกองก็บ่น้อยหนากันพุ่น หลายทุกกอง
ไปเรื่อยๆเลยฟิล์ม
ไปเรื่อยๆ
ยาวยาว
ตากล้องไปทันบ่บุ
อันตะกล้อง
ตากล้องมืออาชีพหรอบ่
ตะกล้องก็ชำนาญ ตะกล้องก็ชำนาญอยู่เด้เนาะ
อือหือแมง
มันก็ก็ ทีนี้ งามไปข้างบนรถ
ผู้
งามข้างบนของงาม สูงสูง เก็บไปเก็บมาสรุปตะกล้องเหยียบถุงเห็ดจบจบเลย
เละคาเลย
หมุนอุยปุย
อุตส่าห์ตั้งใจเก็บ
ปะ อย่าขึ้นไปสูงไร เสียงเล็ดแก๊บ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 เลย <laughs> อย่าเลย
เบื้อง
ไป
ง่ายง่ายเลยในกล้อง ถ่ายใกล้ๆเอา ใกล้ๆตรงไหน
ไป สองมือเลย
เห็ดละงูกเอาไปน้องเห็ดละงูก
<laughs> อย่าบูบี้อุ้ยถ่ายเบื้องหลัง
มาขึ้นนำ
อุ้ย
ถ่ายเบื้องหลังช่องแม่น้องเจ้านาย
น้องอยู่ ไปเห็นอย่างมา คนหายเจอแต่ตะกะ
งามไกลๆคือแบบเป็นตะไลครับ
กระลายอยู่แต่ดอก
มันหักหักหักนั้น
แม่ <laughs> อย่าบูบี้ เทศหลายปานนี่ เก็บบูเบิดดอก เล็งไว้เล็งไว้แต่ไปเลยแล้ว
เก็บแน่ข้ามแน่เนาะ
ดอกใหญ่ ไป ถ่ายเบื้องหลังอีกแล้ววะยืนถ่ายเบื้องหลังอีกแล้ว
หันหลังก็เป็นเบื้องหลังทันที
ใส่น้ำเนเต็มเลย
เก็บบ่หวาดบ่ไหวจ้ะเยอะเกิน เลือกเอา
เหลืออีก อืม โอ้ขายาวขนาด ข้างใต้นี่ เว้ย เต็มแหงแล้วยัดแบ่งใส่ก่อน แบ่งใส่จังหน่อยก่อนนะ
เต็มตะกร้าในพริบตาเดียว
อืม
ของจริงอันนี้บ่เป็นคอนเทนต์
อืม
เต็มตะกร้าในพริบตาเดียวจริงๆ
มันสิเก็บเฮ็ดอันนั้นนะเดี๋ยวไปพัดตัวนี้
อ๋อโอ้เป็นก้อนอยู่มากงาม
นี่สิเอาเฮ็ดนี่เลย ดังควบควบควบเลย ไป
นี่พ่อพี่น้อง น่าจะเป็นเขียดสามขามาเบิ่งเพราะเห็นเพิ่นติดอยู่ในกอไม้เอ้าเพิ่นคือบ่ไปสงสัยอันนี้อันนี้เพิ่นติดนี่
เอ้ยบ่เห็น
นี่เบิ่งแน่นี่เหมือนสิเป็นขาเพิ่นอีกอันนึงเลยนี่นี่นี่
เห็นเห็นเห็น
นี่
เออ
นี่
นั่น
นี่เหมือนสิเป็นขาเพิ่นหรือหรือเป็นเนื้องอก แต่ว่าแต่ว่ามันเป็นเหมือนตีนเลยนะนี่
<laughs> เอาคือเห็น
เห็นแน่นี่
น่าจะเป็นขา
ฮะ
ขาได้ค่ะเหมือนขาพับอยู่
เป็นขา
เนาะมันเหมือนเป็นพิการละเหมือนมีขาพับอะเขียดสามขาพ่อพี่น้อง
เป็นขา
เออ
ก็เกิดมาเพิ่งเคยเห็นมีเลขบ่เนาะ
มันนะ ไงท้องมึงดู
สิได้ละป่านนี้บ่มีอย่างเลยท้องขาว
เอา
แต่ว่าข้างบนเนี่ยแหละถ้าสิมี
ไหน
ลายหน่อยกะ
เอาแป้งมาห้อยบ่
อืม
พุ่นเลย
มีบ่แป้งนะ
เนาะตาไผ่ตามันแต่น้องอีว่าน่าจะเป็นเขียดสามขานี่พ่อพี่น้องนี่ขาเพื่อนนี่นี่
นับนิ้วมึงก็ได้เข้าใกล้ๆก็ดู
เออเนาะมีจักนิ้วอ่ะ
ดู
ขาที่สามนี่มีจักนิ้วเดี๋ยวได้เบิ่งให้ เบิ่งเบิ่งเบิ่ง
นับดูอิวมืออื่นมือดีได้นี่
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกพอพี่น้องเท่าที่นับที่เพื่อนปุดปุดปิดปิดออกมานี่หกนิ้ว แต่มันเหมือนขาจริงๆเลยอ่ะ โอ้
เสียวเมื่อนำบ่
แปลกดีเนาะเขียดสามขา
เสียวไปเลี้ยงบ่
น่าจะปล่อยมัน
เอาปล่อยซะไปเก็บเห็ดของเฮาไป
เพราะว่าเมื่อกี้นี่มันติดเครือไม้ขาที่สามเพื่อนนี่แหละของเครือ ไปบ่ได้ก็แล้วว่าเอ้าอีหยังดุกดุกดิกดิกอยู่ แต่ว่าก็แปลกดีเอ้า
เบิ่ง
น่าสิเป็นเขียดสามขาจ้ะ เออบ่คิดว่าสิมาพ่อเนาะเก็บจับเขียดมากะครึ่งชีวิตเนาะพี่น้องจ๋าบ่เคยพ่อแบบนี้จ้ะเชื่อ
อืม เอาไปไปสิไปละไป
ไป อ่ะเงา
เหงา ไปรถสิเหยียบได้
<laughs> เงา เงามือ <laughs> พุ่น แบบนี้มันสิเริ่มใหญ่เลยเด้อพี่น้องป๊าด
เบิ่ง เป็นแผ่นอยู่ ในลืบเขาก็เห็น อือหือ อือ ปุ๊บให้มันอีกเลย
เห็นไหม หยุมเลย
หนุ่มเดียวเลยปะ
อืม
ไผ่ต๊ด
บ่
บ่
เหยียบ
ไป
เกือบมื่น อืมเนาะงาม
งาม
แห้งอันนี้แห้งงามแห้งสีเนื้อแห้งงาม
ใส่นี่ โอ้ยงามขนาด ไป งามขนาดเนาะ
ดอกมันใหญ่
ดอกใหญ่เลยเด้ยังมืดเลย
แล้วเก็บเต็มไม้เต็มมือกว่าเดิม
สรุปผลงานของเรากันจ้าอิ๋ว
มาพ่อพี่น้องจ๋านี่ผลงานของเราทั้งหมดวันนี้นี่จ้ะเก็บช่วยกันน้องอิ๋วกับของแม่น้องเจ้านายนี่ในถุงก็มีแม่นด้วยจ้ะของพี่น้องเต็มตะกร้าอะเนี้ยของพี่น้องจ๋าเอ้า
ไปสิขอตัวลาพ่อแม่พี่น้องก่อนเด้อจ้าบัดนี้มืดค่ำแล้วลูกจะกระไห้และ
คุณนะ
อันนะจ้า <laughs> คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้แม่น้องเจ้านายหน่อยเด้อจ้าแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า
เต็มเลยเนาะ